สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นต้องขอชี้แจงก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นโควิดก็กลับมา top form อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นั้นก็แตะหลักหมื่นกว่าๆอีกแล้วนั้นก็สรุปคือวันนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมให้พวกหัวร้อนนั้นไปที่อื่นก่อนครับท่านเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนโควิดงาบไปกินได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีโดยสถานการณ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็หลายต่อหลายเรื่องวุ่นวายไม่หยุดยั้งเหมือนเดิมครับท่านไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงลงเลยนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเออเนี่ยไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยจริงเหรอเปล่าผมก็บอกว่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆแน่ๆตอนนี้นั้นประยุทธ์อาจจะลาลับขอบฟ้าไปอีกไม่นานนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้นั้นกระแสการไม่เอาประยุทธ์นั้นเยอะเหลือเกินนะเนี่ยแต่ว่าไอ้โบ้มันจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าประกาศลั่นอย่างเป็นทางการเหลือเกินครับว่าเออเป็นผู้องครักษ์พิทักษ์ไข่นะครับท่านผู้ชมแต่ไข่ที่ว่านั้นไม่ใช่ไข่เป็ดสองตัวที่เลี้ยงจากการที่มันบอกให้ไปเลี้ยงไก่นะครับท่านแต่เป็นการปกป้องไข่ประยุทธ์นะก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้สุทินคลังแสงครับท่านแต่คลังแสงที่ว่านี้ข้างในไม่ได้มีอะไรนะแต่ว่าเป็นนามสกุลก็แนะให้ประยุทธ์ลาออกไปเสียเถอะเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดถึงขั้นขนาดต้องลดตัววอนพรรคร่วมรัฐบาลประคองสภาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวหลังจากที่เมื่อวานนี้ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านผู้ชมนายกรัฐมนตรีที่ยึดอำนาจมาจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อปีห้าเจ็ดนั้นแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมได้มีอะไรกันนะเนี่ยกับพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับบอกว่าหนูหนูหนูช่วยหน่อยหนูช่วยหน่อยในที่นี้ไม่ใช่ว่าหนูที่เป็นเด็กๆนะครับท่านผู้ชมแต่หมายถึงนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านผู้ชมหรือจะสุขแล้ววะเนี่ยโอ้จำไม่ค่อยได้ครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมโดยสุทินเผยเพื่อไทยจัดกำลังสามสิบสสซักฟอกรัฐบาลแล้วก็เย้ยหยันประยุทธ์ครับท่านรู้ชะตาชีวิตลดตัวอ้อนวอนพรรคร่วมเออช่วยประคองสภานะเนี่ยชี้ช่องไขก๊อกก่อนถูกแหกโค้งถูกโหวตคว่ำแล้วก็ดักคอขู่นับองค์ประชุมเหมือนประจานตัวเองขัดรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจาก คุณสุทินคลังแสงครับท่านก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วลืมไปนะครับท่านผู้ชมมันมีหน้าของบุคคลบางคนนั้นที่ท่านอาจจะกำลังกินข้าวด้วยความอร่อยอร่อยนั้นแต่ถ้าเกิดเห็นหน้าไอ้คนคนนี้ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะเนี่ยกินข้าวไม่ลงเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ทำเล่นนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยทั้งแม่ทั้งพ่อก็ว่าผมไม่หยุดยั้งเลยนะบอกมึงเอารูปบ้าอะไรมาขึ้นโปนี่นะครับท่านผู้ชมก็ขออภัยไปด้วยเฮ้ยเมื่อกี้ลืมก็เป็นภาพการมองแบบนี้นะครับมองแบบนี้แต่ครั้งก่อนนั้นที่ถ่ายไก่โบ้นั้น ก็โอ้โหอันนี้หนักกว่าภาพเมื่อกี้อีกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวแล้วก็ต้องว่าสวัสดีทั้งหลายด้วยนะครับท่านผู้ชมทั้งคุณนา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 หลายๆคนครูเค้กอ๋อพี่ละนุ่งพี่ละเนตก็สวัสดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวทำไมเช็ดมันไม่ไม่ใช่ทำไม แชทมันไม่เด้งโอ้ยทำไมมันไปผวนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนส่วนตอนนี้นั้นมีดราม่าแห่งพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากเลือกตั้งอย่างไรนั้นก็พ่ายแพ้ยับเยินไม่หยุดยั้งรอบนี้ที่กทมนั้นก็แทบจะสูญพันธุ์นะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปว่าเลือกตั้งสมัยหน้านั้นจะสูญพันธุ์หรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่หลังจากที่มีดราม่านะครับท่านผู้ชมเรื่องเอไอสไตล์หรือว่าเอสุชาชวีนะครับท่านผู้ชมที่ได้บอกนะเนี่ยว่าตัวเองนั้นเป็นหลานของลูกศิษย์ไอสไตล์อะไรนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายไม่ใช่ครับท่านก็น่าแหกกันไปตามๆกันนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้เว้ยเฮ้ยจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสไม่ได้มีเขียนในนี้แต่มีประโยชน์ในยาคูแต่อันนี้จุลินหัวหน้าเผ่าพรรคแมงสาบเว้ยเฮ้ยผู้บ้าเซิงในการตัดริบบิ้นนะครับท่านผู้ชมปล่อยรถพุ่มพวงเป็นว่าเล่นเลยก็ไม่รู้ว่าทำอย่างไรมันหน้ามันโหนกอยากจะเป็นนายกอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่เลือกตั้งให้ชนะก่อนแต่ไม่ได้มีเขียนในนี้เคลียร์ปมร้อนเว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์เปลี่ยนตัวผู้สมัครผู้ว่ากทมนะครับท่านผู้ชมโดยก็ได้มีการตั้งคำถามอย่างมากมายเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าเอไอสไตล์ที่เข้ามานี้นะครับท่านผู้ชมมันจะมาเพิ่มเรตติ้งหรือว่าจะมาช่วยลดเรตติ้งนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยเพราะว่าโดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งตั้งแต่สมัยเอ่อเรื่องอะไรแล้วว่าเนี่ยที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าคณะกรรมาธิการปปชนั้นได้ทำการตรวจสอบในจำนวนทรัพย์สินอะไรต่างๆนานาเนี่ยอันนี้ก็ออกมาปักแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ปักอะไรนั่นก็ไม่อาจแน่ใจปักหมุดหรือเปล่านั่นก็ต้องติดตามอีกทีแต่อันนี้ประชาธิปัตย์ก็ยืนยันดับดราม่ายืนยันส่งนายเอไอสไตล์นี้นะครับท่านผู้ชมลงชิงผู้ว่ากทมไม่เปลี่ยนแปลงก็ได้มีการกราบไหว้กันเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมเคารพกันอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโอ้ยพรรคดีๆมีตั้งเยอะนะไอ้ไม่ใช่โอ้ยพรรคดีๆมีตั้งเยอะนั้นใช่ครับแต่ไม่เกี่ยวกับข่าวนี้ก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมวุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้ง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับหากใครที่กำลังคิดถึงบีพุทธิพงศ์นะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งแต่ก่อนนั้นเป็นรัฐมนตรี ดี เอส นะครับท่านแล้วก็หลังจากที่โดนศาลตะเพิดไล่ออกจากการเป็นสสพ่วงรัฐมนตรีไปด้วยนั้นเนื่องจากว่าโดนตัดสินคดีอะไรนะเนี่ยกบฏกปปสลอดช่องนะเนี่ยติดคุกติดตารางเดินก้มหน้าก้มตาคู่กับนายสุวิทย์ทองประเสริฐไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ครูตันใครแล้วว่าที่นักเรียนเลวเคยออกมาบอกว่าเนี่ยใครเอ่ยเคยเป่านกหวีดเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดและรัฐบาลก่อนหน้าอ่าณัฐพลทีปสุวรรณต่างๆนานานี้ก็ได้เดินก้มหน้าเข้าเรือนจำนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็โดนหลุดจากการเป็นสสแต่วันนี้มีชีวิตใหม่กันแล้วครับท่านโดยบีพุทธิพงษ์ไว้เฮ้ยแต่ก่อนนั้นเป็นรัฐมนตรี ดี เอส นะเนี่ยเราก็อาจจะสนิทกันหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยแต่ว่าคิดถึงว่าช่วยกลับมาแทนชัยวุฒิได้ไหมก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหรือจะได้นะก็ช่างไปก่อนแต่นี้เว้ยเฮ้ยบีพุทธิพงษ์อดีตกบฏเอ้ยไม่ใช่อดีตสลิ่มกปปสลอดช่องตัวยงนะครับท่านผู้ชมเออถึงกับขั้นนกหวีดทองคำหรือเปล่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแต่เล่าชีวิตหลังถูกจำคุกคดีกปปสแล้วก็หลุดเก้าอี้รัฐมนตรีนะครับสู่เกษตรกรเกษตรกรในที่นี้นี้ก็อาจจะหมายถึงการปลูกไร่ปลูกป่าอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมเด็ดผักสวนครัวรั้วกินได้แต่ว่าอย่าไปทำนานะเฮ้ยแต่ทำนาก็ดีนะเว้ยเฮ้ยแต่นาที่ว่านี้ไม่ใช่นาบนหลังคนนะครับท่านผู้ชมอันนั้นน่าจะมีอีกพวกหนึ่งนั้นถนัดนะเนี่ยชอบทำนาอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแต่นาที่ว่านั้นเป็นนาบนหลังคนนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยได้ปิดการเออในเส้นทางการเมืองแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจนั้นเมื่อปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ม็อบไอ้เทือกเทือกสุดท้ายนั้นนะครับท่านผู้ชมได้นำพาประชาชนทั้งหลายนั้นปิดบ้านปิดเมือง shutdown Bangkok ต่างๆนานาขัดขวางการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้เปิดประตูให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามายึดอำนาจก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกันนะครับท่านผู้ชม Let it be ข้ามมันไปก่อนส่วนตอนนี้วิถีชีวิตของประยุทธ์นั้นจะรุ่งหรือจะร่วงนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจเนี่ยผมชอบมันวันละเล็กน้อยถึงปานกลางนะส่วนไอ้โบ้นะครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นชีวิตของประยุทธ์นั้นอาจจะต้องพึ่งพาไอ้โบ้หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยคนมีตั้งเป็นร้อยดันไปใช้ไอ้โบ้ไปตั้งพรรคนะครับท่านผู้ชมพรรคก็ชื่อดีเหลือเกินแม่มึงรวมชาติสร้างไทย ไอ้ไม่ใช่รวมไทยสร้างชาติโอ้ยขออภัยนะครับท่านประธานโอ้ยจะถอนคำพูดกับท่านประธานก็ไม่ได้อีกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านประธานมันจะนับองค์ประชุมหรือจะไม่นับองค์ประชุมนั้นมันก็จะเรื่องใหญ่แต่นี่ไอ้โบ้โผล่หัวกระบาลครับท่านลงเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็สอบตกไม่มีคนเลือกนะครับท่านผู้ชมชี้สภาล่มอยู่ที่จิตสำนึกสสมีปัญหาไร้คุณธรรมขาดความรับผิดชอบนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ตัวเองนั้นเป็นได้แค่เอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยที่นั่งมองสสคนหนึ่งเข้าไปในสภานะครับท่านผู้ชมเดินตามประยุทธ์ต้อยต้อยต้อยแต่ที่ไหนได้ไม่ได้มีตำแหน่งในการที่จะถูกเลือกมาจากประชาชนนะครับท่านผู้ชมตำแหน่งที่มันได้เป็นอยู่นี้รัฐมนตรีช่วยรองกระโถนอะไรสักอย่างตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ประยุทธ์แต่งตั้งให้นะครับท่านผู้ชมแต่ลงเลือกตั้งแล้วแพ้ไม่มีคนเลือกในโคราชแต่ว่าเออมาเสลอใหญ่ในทำเนียบก็ไม่รู้อีแหลงผือแต่นี่ไอ้โบ้โผล่หัวกระบาลครับท่านหลังจากอยู่จากทักษิณชินวัตรแล้วก็ย้ายค่ายหรือไม่นั้นยังไม่ย้ายในตอนแรกนะครับท่านผู้ชมก็ไปอยู่กับยิ่งลักษณ์ชั่วคุยยามแต่ว่าหลังจากยึดอำนาจรัฐประหารแล้วนั้นก็โผล่หัวกระบาลไปอยู่กับประยุทธ์อย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมจนตอนนี้นั้นประชาชนทั้งหลายถามว่าเนี่ย buddy ของประยุทธ์นั้นอาจจะเป็นไอ้โบ้นะครับท่านผู้ชมที่สองก็อาจจะเป็นธนกรวังบุญคงชนะแต่รอบที่แล้วนั้นแพ้ดังนั้นก็มึงก็เออธนกรวังบุญคงแพ้ไว้ก่อนก็เหลือคนน้อยลงขึ้นทุกทีนะครับท่านผู้ชมส่วนอีกคนนึงนั้นเนี่ยข้างกายเออเมื่อวานก็ดันเสือกมาสงสัยครับท่านนายเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมได้สงสัยในกรณีที่ชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นสมัยยังเป็นรัฐมนตรีคมนาคมสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะเนี่ยก็ได้มีการถือถุงแกงแล้วก็เดินเท้าเปล่าเข้าวัดนะเสรีเท่าสงสัยเฮ้ยว่าทำไมแค่ถือถุงแกงนี่มันถึงอะไรวะเนี่ยเออเรตติ้งไม่ตกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมในการสำรวจโพลผู้ว่ากทมนั้นโดยนี้เป็นดรเสรีถามไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดผมนั้นผมจะไม่ถามถามทำไมมึงถึงไม่ถามบอกผมไม่ชอบสอใส่เกือกเรื่องชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่เป็นจุดยืนหรือว่าจะเป็นจุดนั่งนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่หลังจากเห็นหน้าไอโบ้นั้นก็ต้องเลื่อนผ่านไปก่อนส่วนตอนนี้หลังจากไอโบ้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมชีวิตของผมนั้นก็นึกว่าจะมีความสุขคืบคลานเข้ามาแต่สุดท้ายไปไปมาตอนนี้ไม่รู้ว่าจะคืบคลานออกไปแล้วหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยนายปาบูโผล่มาอีกแล้วโดยโฆษกประจำรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์หายหัวกระบาลไปไหนก็จะมีนายธนกรคนนี้นะเนี่ยออกมาบอกประยุทธ์ห่วงความห่วงใย ประยุทธ์สั่งอย่างงู้นอย่างนี้มั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยโฆษกรัฐบาลสวนลั่นทำเนียบประยุทธ์มึงออกไปได้นะไอเวรไอ้ไม่ใช่โฆษกรัฐบาลสวนลั่นทำเนียบซึ่งก็คือนายธนกรปาบูเอ้ยบอกว่าประยุทธ์มายุบสภาเปลืองเงินจัดเลือกตั้งใหม่นะครับท่านผู้ชมเปลืองเงินในการจัดเลือกตั้งใหม่นี้แต่ก็ได้มีคำถามจากประชาชนอย่างมากมายเหลือเกินนะครับบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดประยุทธ์มันอยู่ต่อไปนี่เออสู้ลงขันเอาค่าเลือกตั้งซ่อมมานี้หรือว่าให้ประยุทธ์นั้นไปเกษียณอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชาชนทั้งหลายนั้นก็เออสนับสนุนมันในการที่ให้มึงไปอยู่เฉยๆตามเกาะดีกว่าหรือว่าจะไปเกาะตะลุเต้าตามที่สวัสดีครับพบกับผมศิวโรจน์การบูลเคยบอกไว้ใน Wake Up Thailand นั้นก็น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าประยุทธ์นั้นชอบเกาะอยู่แล้วนะเนี่ยเกาะคนอื่นเกาะคนนู้นเกาะคนนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะแต่ว่าเกาะที่ว่านี้เห็นรอบก่อนแล้วไปยืนไปยืนฉลาดฉลาดกลางทะเลนะครับท่านผู้ชม อืมผมดูแล้วรู้สึกว่าสงสารปลาในหนองน้ำเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านไม่ทราบว่าตีนที่ไปเหยียบนะเนี่ยน้ำทะเลขึ้นมาแล้วก็ไหลลงไปนั่นจะเจอเสนียดติด ท้องพิภพท้องแปซิฟิกหรือเปล่านั้นช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองหรือไม่นั้นไม่น่าจับตามองว่าโอ้โหเราก็เขียนยาวไปเรียงความนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าข้ามผ่านมันไปก่อนดีกว่าอ้าปากอย่างไรให้เมื่อยนี้ก็จะเป็นข่าวแบบนี้นะครับท่านผู้ชมออกลงโผล่หัวกระบาลมาปกป้องประยุทธ์อย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้จะทำอย่างไรส่วนตอนนี้ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมไหลเข้าไหลออกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามีการยุบสภานี้จะเป็นการเฉลิมฉลองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นถ้าเกิดส่งประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้นจะส่งคนเดียวหรือเปล่านะเนี่ยเพราะถ้าเกิดส่งคนเดียวก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องการอยู่ครบแปดปีไม่แปดปีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมประชาชนบางกลุ่มก็บอกว่าแม่มึงเมื่อไหร่จะออกไปสักทีผมก็บอกว่าพูดให้ดีๆนะอย่าพูดแม่มึงนะมันดีไหมไม่ใช่หรือมันจะดีนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆประยุทธ์หลังจากที่ยิ่งอยู่นั้นก็ยิ่งพังครับท่านเศรษฐกิจดีนะครับท่านผู้ชมแต่บอกว่าไม่มีจะแดกนี่จะเชื่อผมไหมนั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมขอขั้นเรื่องด้วยข่าวบันเทิงเล็กน้อยถึงปานกลางสถานการณ์ของชีวิตคนนี้เปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยรวบพระเอก เอ็ม วี ชื่อดังนะครับเก้าสิบสามล้านวิวตกงานหันมาค้าขาย เออผมจะพูดตรงๆก็ยากนะครับท่านผู้ชมขายยอยักษ์อะไรสักอย่างแล้วมีสระอานะครับท่านผู้ชมแล้วก็พอมันในนั้นเข้าไปมันจะฮึกมันจะเขิมประมาณนี้พูดตรงๆเดี๋ยวก็ไม่ได้อีกก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมโดยโดนรวบไปเรียบร้อยแล้วมีการพกเมทแอมเฟตามีนต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้เคยไปเป็นพระเอก เอ็ม วี แสดงมิวสิกวิดีโอเพลงของนักร้องชื่อดังแต่ได้ค่าตัวเพียงห้าร้อยบาทแต่มิวสิกวิดีโอดังกล่าวนั้นกลับมียอดวิวรวมแล้วกว่าเก้าสิบสามล้านครั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ได้กลับมาแค่ห้าร้อยบาทก็โอ้ ดับอนาคตตัวเองนะครับท่านผู้ชมอย่าไปเที่ยวทำแบบนี้เลยนะเนี่ยรับมาเม็ดละสี่สิบอะไรประมาณนี้ขายอันละร้อยอะไรประมาณนี้อย่าไปหวังกับเงินพวกนี้เลยนะครับท่านผู้ชมอยู่ได้ไม่นานหรอกเงินแบบนี้ไม่ทันได้ใช้ก็ต้องไปติดหลางติดคุกนะครับท่านผู้ชมวุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้งก็ต้องจับตามองต่อไปในสถานการณ์ที่ตอนนี้ทั้งนักร้องกลางคืนต่างๆนานาผับบาร์อะไรต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชมก็ดูเหมือนว่าจะโอ้อัสดงลงไม่หยุดยั้งแล้วแล้วก็ถามมานะเนี่ยบอกประยุทธ์เมื่อไหร่มันจะออกไปสักทีวะผมก็ไม่อาจจะบอกเขาได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆหลังจากที่ใช้เวลาอัดมานานหรือเปล่านั้นก็นานพอสมควรแล้วนะครับท่านผู้ชมไอ้เทือกก็ออกมาโหนประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวท่ามกลางการสรรเสริญเยินยอนายเสกสถุนใช่ไหมวะ อ๋อไอเสกสกลโน้ยค่อยขออภัยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้คุณวิสาคันทัพนั้นได้แต่งกรให้นายโบ้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแต่อันนี้ต้องขออ่านอีกทีโดยนี่ไม่ใช่หัวหมาแค่เห็บเหากระโดดออกกระโดดเข้าตามตัวหมาอยากเป็นหางราชสีมีศักดาแท้ไอโบ้ใบบ้าเห็บอาเอยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้พยายามฝึกพูดได้ช้าลงอยู่ก็ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าครับท่านก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมวิสาคันทัพครับท่านโพสต์ก่อนเจ็บจี๊ดเหน็บแลมโบ้อีสานเรื่องหัวหมาแล้วก็หางราชสีห์นะครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ผมได้แถลงเรียนบอกออกไปแล้วเมื่อกี้ครับท่านโดดมาเด็ดมันเดือดเดืองเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยสนอลงกรไม่หยุดยั้งเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้กลับมาที่เรื่องของสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ ค้าไพบูลย์กันทักโชว์คู่ช่วยยามนะครับท่านผู้ชมโดยวันที่สิบห้ามกราคมเมื่อเดือนที่แล้วนั้นโดนตำรวจบุกบ้านนะครับท่านผู้ชมโดยอาจารย์ศิโรตม์ก็ได้นั้นว่าวันนี้สิบห้าวันที่สิบห้ามกราคมมีตำรวจบุกบ้านผมครั้งที่สองในรอบสองเดือนโดยกล่าวหาว่าผมมันไม่ไม่ไม่ใช่คนนี้นะเว้ยเฮ้ยอันนี้ศิวโรจน์กระบูลอันนั้นศิโรตม์ ค้าไพบูลย์ครับท่านบอกว่าเป็นบุคคลเฝ้าระวังที่ต้องมาติดตามตัวทุกเดือนวันนี้ครบหนึ่งเดือนที่ตำรวจข่มขู่ว่าจะมาบ้านผมอีกช่วยมาลุ้นกันว่าช่วงนี้ตำรวจจะมาบ้านผมอีกหรือไม่และคราวนี้จะยังยัดข้อหาผมเป็นบุคคลเฝ้าระวังอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยนั้นเนี่ยอาจารย์ศิโรตม์ก็เอาออกสักทีหนึ่งเลยนะเนี่ยทำเป็นสักข่าวหนึ่งให้มันโด่งดังไปเลยนะครับท่านผู้ชมหรือจะไม่โด่งดังนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเมื่อวานนี้ได้มีการถอดท่าของนายอนุทินชาญวีรกุลนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีการแถลงเรียนไขคู่กับประยุทธ์นั้นโดยถอดรหัสภาษากายโดยในนาทีที่ ศูนย์จุดสี่หก วินาทีนายอนุทินท่านเดียวที่ก้มหน้าแล้วก็คอตกมือไขว้หลังในจังหวะที่นายประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเอ่ยถึงรถไฟฟ้าสายสีเขียวคุณคิดว่าภาษากายของอนุทินบอกถึงอะไรบอกอะไรแก่เราบ้างคลิปเต็มจะโพสต์ในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นการวิเคราะห์ภาษากายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเออก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมสะท้อนถึงอะไรหลายๆอย่างในความที่น่าอัสดงลงไม่หยุดยั้งของประยุทธ์นี้ติดตามอีกทีว่ามันใจนั้นเมื่อไหร่ครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมปัญหาของการแบนสื่อบางช่องอะไรประมาณนี้นั้นก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะเนี่ยบอกว่าเออไปโฆษณาให้อีกพรรคหนึ่งเยอะเกินไปไปโฆษณาให้อีกพรรคหนึ่งน้อยเกินไปในฝ่ายประชาธิปไตยอะไรกันนี้ผมก็ งงเป็นไก่ตาแตกนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่ต้องแตกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยจริง ๆ แล้วคนกลุ่มนี้เขาต้องการให้ผมด่าบางคนหรือพูดถึงบางเรื่องที่เขาอยากให้พูดแต่สื่อไม่ได้มีหน้าที่ด่าคนโดยที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเขาหรือพูดโฆษณาชวนเชื่อตามเขาครับเรารายงานได้แต่เราประณามใครหรือชี้นำใครไม่ได้ครับสื่อไม่ได้เป็นกระบอกเสียงไอ้สื่อไม่ใช่กระบอกเสียงใครอยากจะด่าก็ต้องด่าเองไม่ใช่ด่าสื่อว่าทำไมไม่ด่าตามกูนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาจากอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์หลังจากที่มีกระแสข่าวดราม่าอย่างไม่หยุดยั้งส่งผลให้ voicetv นั้นโดนทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมน่าจะเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน